เขาเบิ่งอยู่เด้เด้ แอบจะรูปหลายเบิดน้ำเมดอกว่าซั่น ตาเดียน ดาวเอามาผูกลักนี่แกนี่ให้แน่เกี่ยวแล้วสิเอาหญ้าให้มันกินนี่
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะช่องแอดเรนะคะ แนวทางหวยลาวพัฒนา นะคะ สูตรหวยคุณยายนะคะ งวดที่ผ่านมาผลออกนะคะ 738233 นะคะท่านผู้ชมค่ะ ไปดูย้อนหลังนะคะ งวดนี้นะคะ ในสูตรเลยเดี๋ยวจะขึ้นสูตรให้อยู่นะคะท่านผู้ชมเพราะว่าบางท่านอาจจะอยากดูสูตรนะคะ สังเกตว่าตัวเลขชนกันเยอะมากนะคะ9ชุดเด่นของคุณยายนะคะ9ชุดเด่นของคุณยายคุณยายให้69 58 47 89 23 34 93 44 12นะคะบางท่านอาจจะว่าเยอะไปคุณยายก็เน้น5ชุดเด่นให้อยู่นะคะท่านผู้ชม5ชุดเด่นคุณยายนะคะมี69 58 89 34 93นะคะคุณยายให้เด่น3และ4นะคะ สูตรหวยลาวพัฒนานะคะของคุณยายนะคะแอดขึ้นหน้าจอให้นะคะท่านผู้ชมค่ะ9ชุดเด่นแล้วก็เน้นๆ5ชุดอีกนะคะบางท่านอาจจะว่าเยอะไปเราชอบชุดไหนเราก็เอาไปเป็นแนวทางยกไปเป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชมค่ะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะทั้งหมดทั้งปวงขึ้นอยู่กับบุญกับดวงกับวาสนาของตัวเราเนาะเราก็เอาไปวิเคราะห์ไตร่ตรองดูก่อนนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะใครที่เข้ามา ติดตามสูตรหวยลาวพัฒนาคุณยายนะคะ